มีคนแกล้งเรานะคะ เห็นเราสนุกกันเกินไป <laughs> ค่ะก็ คุณนิว โอ้คุณนิวแกล้งเรา ค่ะก็วันนี้สนุกมากนะคะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลย ค่ะ ขอบคุณพี่ๆ organize เมื่อกี้ตั้งแต่ลงรถเลยนะคะ พี่ๆเขาก็มารับขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเครื่องเสียง ขอบคุณ วัฒนะ อะไรนะคะ วัดพัฒนาชุมชนนะคะ พัฒนาชุมชนที่ให้โอกาสหนูมาร้องเพลงในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้มาเจอกับพ่อพ่อแม่ที่โรบินสันนะคะ ค่ะ แล้วก็ วันนี้เรามีความสุขด้วยกันเยอะมากเลยนะคะ ได้เต้นแล้วก็ได้ร้องเพลง ค่ะ ก่อนที่เรามาถึงเพลงเร็วเพลงสุดท้ายแล้ว แล้วก็บทเพลงต่อไปเป็นบทเพลงส่งท้าย งานนี้ของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวไปงานนู้นกันต่อไหมจ๊ะ โห ดังอยู่ตรงนี้ตรงเดียวเลย <laughs> ไปต่อไหมจ๊ะ ถ้ามาอีกจะมาดูไหมจ๊ะ งั้นต้องจ้างหนูมาอีกแล้วนะคะ <laughs> ถ้ามีงานที่โรบินสันนี่ต้องจ้างหนูมาอีกแล้วนะคะ บ้านหนูอยู่แค่นี้เอง ค่ะ บ้านหนูอยู่แค่นี้เองต้องมาร้องแล้วนะคะ อยู่ใกล้บ้านมากเลย ค่ะ เดี๋ยว ย่าบอกเฮ้ยพูดเยอะเกินไปแล้วร้องเพลง ค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อไปเลยนะคะ เป็นบทเพลงส่งท้ายงานนี้ของเราค่ะ เชิญรับฟังจ้า โลกเดียวได้ให้หาย วังเวง ฉันลองเสียงเพลงไปบนโลกลองเพลง จงแทรกซ้อนสู่พระพงดงดอนกล่อมสิ่งคอนโท คุณเขา แลกมานเมฆา สู่ฟ้า ภัย เทวใด ทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่ วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิมพลี ว่าง กลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่พร้อมแทรกซอกสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย โลกเอาไว้สัก3 นาที ขอบคุณค่ะ ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที ขอบคุณค่ะ ทะเลแสนเปลี่ยวมัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่พร้อมแทรกซอกสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย โลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็วันนี้จบแล้วนะคะ บทเพลงสุดท้ายของเราส่งท้ายงานนี้นะคะ หนูต้องอ๋ออย่างแรกเลยเดี๋ยวลืมนะคะ ต้องขอโทษมากๆเลยที่ไม่ได้อยู่ถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่ว่ามาบ่อยนะคะ กาญจนบุรีมีงานเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวงานต่อไปก็ร้องที่กาญจนบุรีอ๋อ งานปิดนะคะ ค่ะไว้โอกาสหน้ามาถ่ายรูปด้วยกันนะคะพ่อแม่วันนี้ต้นข้าวสุปรียาขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะขอกราบประทานอภัยถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ แล้วก็วันนี้ต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องต้นข้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่ารักมากๆเลยวันนี้แบบว่าเล่นเพลงเอาอกเอาใจพ่อพ่อแม่แม่เกินเวลาด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องต้นข้าวที่มาเป็นความสุขค่ะให้กับ FC ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็น FC ชาวกาญจนบุรีอยู่แล้วหรือว่ามาจากทุกที่เลยนะคะ อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะคะ เพราะว่ากิจกรรมบริเวณด้านหน้าเวทีของเรายังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้ รวมไปถึงพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะเลือกซื้อสินค้าวันนี้จากชุมชนค่ะ เรามีสินค้าหลากหลายรายการจะบอกว่าราคาน่ารักมากๆนะคะ เริ่มต้นที่หลักสิบเท่านั้น ราคาน่ารักไม่น้อยไปกว่าน้องต้นข้าวเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกซื้อสินค้าภายในชุมชนของเรานะคะ โดยที่งานดีๆแบบนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะนะเดี๋ยว